โอ้โอ้โอ้
อะไร
เราต้องทำเสียงดังๆเข้าไว้นะคะพี่เผื่อมีหมีป่าอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันตกใจแล้ว หนีออกห่างจากเราครับพี่
อ๋อ นี่ทับนะ โอ้ของเขา
น้องเป็นใครอะ มาจากไหน เฮ้ย
ปอนไปดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel นะครับวันนี้พวกผมก็จะพา พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพาไปสำรวจถ้ำนะครับที่ น้าผมนะครับเขาได้ไปเจอหมีนะครับหมีในถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ ครับผมก็จะพาพวกพี่ๆไปสำรวจดูกันว่าจะมีหมีอยู่อีกหรือเปล่านะคะพี่ๆวันนี้ผมก็มากับพวกเพื่อนๆอีก4ท่านนะครับแล้วก็พันป่าอีก1คนนะครับที่จะนำทาง พวกเราไปนะครับใครที่มารับชมคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยครับ
หายมัวแล้ว นี่เลย
กับดักเหรอเบ้
หน้ามา ไม่รู้แต่สำหรับกูอะ
ตอนนี้เราเดินทางมาก็ไกลพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะถามพรานป่าว่าใกล้จะถึงยังครับน้องเวอร์ มาท้องลา อ๋อพรานป่าบอกว่า ยังเหลืออีกไกลนะครับ เราเดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ บ่าย 3แล้วนะครับ
ต้นนี้นะครับผมนะให้รู้ว่าไว้ว่ากินได้นะครับเอาไปทำแกงต้มก็กินได้ต้มจืดอะไรเงี้ย
มันเป็นต้นอะไร
แล้วก็สามารถกินแก้กระหายน้ำได้ นะพี่ลองดูดิหักเข้าไปในต้นของมันอ่ะจะเป็นแบบเป็นแท่งน้ำเลยนะ เนี่ยเอามากินแก้กระหายน้ำได้นะ อร่อยเดียว
รสชาติเป็นไง
รสชาติเปรี้ยวๆแต่ว่ามีน้ำเยอะ
อืม
ไป
อ๋อมีใบที่สอนบอก ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เต็มเลยนะครับผม
เต็มป่าเลยครับ
ผักอีกชนิดหนึ่งที่เราจะเจอเยอะมากเลยในป่า นี่นะครับผม เจ้านี้ชื่อว่าเจ้าต้นนกคุ้มนะครับพี่ๆนะสังเกตจากใบของเขา
มันเหมือนแบบ
จะเป็นใช่จะเป็นแบบนี้
ด่าง
อันนี้มันสามารถแบบเหมือนเป็นยาแบบ บำรุงร่างกายได้อย่างดีเลยนะครับพี่ๆชื่อต้นนกคุ้มเอาไปทำแกงกินก็ได้ นะแต่ผมจะกินสดๆให้ดูนะครับ หอม
รสชาติ
รสชาติมัน ฝาดๆขมๆจะต้องเอาไปทำกินกับแกง
ไม่ขมขมใช่ไหม
ขมนิดนึงต้องทำให้มันสุกก่อนนะจะอร่อย
ตอนนี้เราจะพักกันก่อนนะครับตอนนี้เราเดินมา ได้ครึ่งทางแล้วครับพี่เดินมาตั้งแต่บ่ายตอนนี้ก็ประมาณ เย็นๆแล้วนะครับประมาณสัก5 โมงได้แล้วครับพี่ๆเราจะขอพักก่อนนะครับ ผมก็จะขึ้นมาถึงได้ครึ่งทางแล้วนะพี่ตรงเขา เพื่อนๆ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนจัง
กำลังเดินมาเลยครับ กำลังเดินขึ้นมาครับ โอ้โอ้โอ้
อะไร
เราต้องทำเสียงดังๆเข้าไว้นะครับพี่เผื่อมีหมีป่าอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันตกใจแล้ว หนีออกห่างจากเราครับพี่ๆนะครับตอนนี้เราก็เดินข้ามเขามาหนึ่งลูกนะครับ
ข้างหน้า
ก็ใกล้จะถึง ถ้ำใหญ่ของเรานะครับ นี่ครับพี่ๆ
ตรงเนี้ยที่ ผ่านวิชาเลย
เราก็มาถึงปากทางถ้ำแล้วนะครับพี่ๆพรานบอกว่าถึงแล้ว นี่ครับเดิน
แล้วบอกข้างหน้าเป็นถ้ำ เดี๋ยวลองไปเดินดูนี่
ข้างในถ้ำนี่ไม่รู้ว่าจะมี
เสียงอะไรวะ
อ๋อ พรานบอกว่าเป็นค้างคาวนะครับ แต่ต้องระวังนะครับพี่ๆเผื่อมีหมี อยู่ในถ้ำนะครับต้องระมัดระวังอย่างมากพี่
เขาอยู่เหรอ
อ๋อนี่ถ้ำนะ โอ้ข้างเขาเต็มเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะ ส่องให้พี่ๆดูนะครับ ในท้ายน่ะตลกกันเลย
ฮะ
ในท้ายน่ะตลกกันเลย
ตลกอะไรวะ
ทำไม่ตลก
อ๋อ
อ๋อใช่
他们这到了米吗？
ให้กูลองใส่ ไหนนะเว้ย
โอ้ย
มันคืออะไรเก็บพญานาค
ถ้ำค้างคาวแล้วทุกคน
เฮ้ย
ไม่เป็นค้างคาว
มันนะเว้ย โอ้ค้างคาวเต็มเลยนะครับพี่
บอกเลยถ้าไปเจอถ้ำหินสีเนี่ยหนาวเลย อากาศเย็นนะ
ถ้ำเยอะมากเอ้ยเห็น
ค้างคาวเป็นล้านล้านตัว
ค้างคาวจะเยอะมากครับพี่
หรือว่าอากาศเย็นลมหนาว
คือเราเข้าไปได้ทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่รูมันนิดเดียวเองต้องมุดเข้าไปแล้วก็ข้างในใหญ่มาก หลังจากนี้เราก็น่าจะต้องหาที่พักกันนะเพราะว่า
เยอะนะเว้ย พี่
乐是有，
โอ้ค้างคาวบินเต็มเลยนะครับโอ้
你看，你看啦，你是
บ้าๆอย่าง
ในถ้ำก็จะมีน้ำไหลแล้วนะพี่
没扩大我，
คนนั้นเรียกนะ
他马路卡扩大我了。
โอ้ค้างคาวเต็มเลยครับ
หลัง สอนกูว่ากูไปรับ
เหม็นมากครับพี่
ดี หลงไปเที่ยวน่ะ
เดี๋ยวผมต้องถอยไปครับ
เอาไป
ตอนนี้นะครับเราก็ได้สำรวจถ้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆถ้ำก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนมากเราเข้าไปก็จะเจอแต่พวกค้างคาวแล้วก็ขี้ค้างคาวนะครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็
ฉันมาทำอะไร
เตรียม หาที่พักนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์กันก่อนนะครับพี่ๆครับ ผมขอตัวก่อนนะครับกำลังเดินลงไปหาที่ตั้งแคมป์นะครับพี่ๆนี่
ได้
ข้างบนก็ข้างๆถ้ำก็จะไม่มีที่พักให้เลยพี่เราต้องเดินลงไปหา ที่ตั้งแคมป์อีกรอบหาที่ตั้งแคมป์ แถวบริเวณด้านล่างเลยนะครับแถวด้านบนเราก็จะตั้งแคมป์กันไม่ได้นะครับพวก เพื่อนๆผมก็ได้เดินนำหน้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีพรานป่าด้วยหนึ่งคนนะครับ นู่นเลยครับ ครับ ตอนระหว่างเราเดินลงเขามานะครับเราได้หลงทางกับพรานป่าไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับเราก็จะเดินหาที่ตั้งแคมป์ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เดินหลงจากพรานป่ามาไกลแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงเนี้ย คือตรงไหนนะครับเราเดินหลงมาไกลมาก กระต๊อบหลังนี้ไม่รู้ว่าเป็นกระต๊อบของใครนะครับหรือว่าจะเป็นชาวบ้านที่ทำไร่อยู่นะครับ เพราะว่า เรามาเนี่ยเราเดินลงมาเนี่ยก็ติดกับพวกชายแดนเลยนะครับพี่ๆนู่นเลย มีใครอยู่ไหมครับ โอ้มีน้องหมามาต้อนรับเราด้วย คืนนี้เราน่าจะต้องพักกันที่นี่นะครับพี่ๆ เราจะไม่นอนในกระต๊อบนะคะพี่ๆเราว่าเราจะหาที่ผูกเปเอานะครับ นอนเปเอา น่าจะเป็นส่วนบริเวณด้านล่างนี้นะคะพี่ๆ
ก็เอาอย่างเงี้ยแหละครับ
ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะพี่ๆเหมือนกับว่าน้ำป่าจะไหลหลากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาก่อไฟกันแล้วนะครับพี่ก่อไฟแล้วก็มาประกอบอาหารกันนะครับ
หนามดีกว่าหุงข้าวอ่ะ อ่ะหุงข้าวกันดีกว่าพี่ ดูทรงแล้วเริ่มหิวกันแล้ว เราจะไม่ซาวข้าวแล้วนะครับผม พอ
Ya, balik ya.
นี่คืออะไรเนี่ยพริกแกงเหรอจินดา
พริกแกงที่เราตำมาแล้วนะ
อ๋อต้องคั่วพริกแกงให้หอมก่อนแล้วก็ค่อยใส่อึ่งลงไป
ใช่ใช่ ใช่
อืม
วันนี้จะเป็นใบส้มป่อยนะเราต้องรอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปแล้วก็ใส่อึ่งลงไป รอให้น้ำเดือดก่อนนะ
ใส่ลงไปเลยอะไรนะ
อันนี้ใบส้มป่อย
ส้มปอยใส่ส้มปอยลงไปเลยนะครับพี่ๆครับแล้วน้ำเนี่ยมันเดือดแล้วนะครับผม แล้วก็ตามไปด้วย น่ากินจริงๆ
ยังไม่เลย ได้ดี ใครวะ
ตอนนี้กับข้าวก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับข้าวของเราก็จะมี อึ่งต้ม ไข่จะเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มาม่าต้มปลากระป๋องแล้วก็จะมีปลาเค็มนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ได้ปะ ว่าดู นี่นะทุกคน
นี่มันเหมือนกบนะ รสชาติเหมือน
ที่ลองกันที่ลองกัน ปลานี่ก็ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะ
ป่าแม่ง
ก็ได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผูกเปลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะนอนพักผ่อนกันนะครับ เราเดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็หลงทางกับนายพรานด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายเราเพลียมากเลยนะครับ เหนื่อยด้วย เราขอพักผ่อนก่อนนะครับ มันก็คงจะเพลียน่าดูนะครับ ก็ได้ขึ้นเขาลงเขาไปประมาณ1ลูกนะครับ ก็เพลียกันน่าดูนะครับ คงจะเหนื่อยมากไม่ขากันมากเลยครับ นอนกันหมดแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะขอตัวนอนก่อนนะครับ เพราะผมก็ เดินมาทั้งวันแล้วเหมือนกันนะครับ เพลียมาก จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ ครับฝันดีนะครับ
ตักกินนะ
มา
ใครหัวล้อวะ
ที่ไหนวะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยสอนดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหน
มีเสียงเหมือนใครหัวเราะ
ใช่เหรอ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เดินดูดิมีใครบอก
โอ้โหจะตี 1แล้วทุกคน
นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับ
ดึกมากแล้ว
ใครไม่ห่วงแล้วแถวนี้ก็ไม่รู้ครับ ผมนอนแบบสบายสบายเพลียด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะจอน
เฮ้ยเฮ้ย ใครวะ
นี่ มาอยู่นี่ได้ไงวะ
ใครอ่ะ
ทุกคนเห็นไหมครับ
น้อง
น้อง
ของใครอะ
ใครอ่ะ
น้องเป็นใครอะ มาจากไหน
เป็นหนูลูกแม่อยู่ไหนครับ
มันไม่ตอบเลย
วิญญาณสัมภเวสีป่ะวะ ไปไปไปอย่ามาหลอกมาหลอนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย สอน
เฮ้ย
สอน
ไปดูดิ
คนป่าป่ะวะ
เฮ้ย
หายตัวไปแล้ววะ
เข้าไปหลบหลังต้นไม้
ต้องตามไปป่ะ
ตามมา
ไม่ต้องออกไปตามดีกว่า
ครับ ไม่ต้องตาม เกิดมันเรียกแม่มาล่อพวกกูทำไงวะเนี่ย
เราไม่ต้องไปตามนะ
เราตามเถอะเอามีดไปปะ
ไม่ตาม
ไปตามมา
ป่าลึกอันตรายนะ
เรา
อันตราย เด็กแล้ว
คิดว่าไงคนป่าปะ
หรือว่า ไม่รู้ว่ะไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ว่าเมื่อกี้มาเห่าตลอดเวลาอยู่มาก็เห่าขึ้นมา
เออ จริง
ก่อนเราจะนอนใช่ปะ
มาเห่าตลอดเวลา
เออ
ก่อนเราจะนอนหมาเห่าใช่
นอนได้พักหนึ่งเมื่อกี้มาแป๊บเดียว
ไม่กูก็พยายามหาส่องว่าแต่ไม่เจออะไรสักอย่าง
มันว่าผีหรือคน ว่าคนป่าวะ
ไม่ได้เป็นคนป่า
มันนี่ เด็กมากเลย
เราต่างคนต่างอยู่ดีกว่าถ้าเราไปหามันเหมือนว่าเราจะ เข้าไปทำร้ายอะไรมันหรือเปล่าเราอยู่ของเราดีกว่า
ไปเราอยู่ของเราด้วย
เราจะยุ่งกันเลย
นี่วันเกิดกลางคืนไม่ดี
อีกอย่างก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะ
เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวถ่าย เราอยู่ของเราเฉยๆแล้วถ่ายมันดีกว่าถ้ามันมาอีก
เดี๋ยวเข้านอนกันเถอะ
นอน
มากอะ
เรารอดูเลยครับพี่ถ้ามันมาอีกเดี๋ยวค่อยถ่ายมันนะแต่ว่าคงไม่ไปหามันหรอก
ยุ่งมันเลย ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมขอนอนต่อนะคะ
กำลังนอนได้ที่เลยนะ
ไปนอนต่อดีกว่า อย่าไปยุ่งมันเลย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันจะมาอีกก่อนนะครับ ถ้ามันมาเดี๋ยว ผมเนี่ยจะถ่ายพี่ๆดูนะครับผม โอเคครับ ไม่ดึก
ครับตอนนี้นะครับพวกเราทั้งสี่คนก็ไม่กล้านอนกันเลยนะครับรู้สึกระหวาดระแวงกันไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นคนป่าหรือว่าผีกันแน่นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตอนนี้พวกผมก็ รู้สึก
เราคงไม่ลงแล้ว
กลัวๆหลับก็หลับไม่ลงนะครับแล้วก็เพลียก็เพลียด้วยนะครับแต่ก็ไม่กล้าหลับ นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับผมก็อาจจะขอตัวนอนก่อนนะครับถ้ามีวี่แววหรือว่าอะไรที่ผิดปกตินะครับผมจะมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
แล้วไม่เจอ